ฉลองครบรอบ 111 ปีกับธนาคารออมสินนะครับ มีแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 วันให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ 21% ต่อปีนะครับ มีขั้นตอนการจองด้วยนะ ซึ่งเปิดรับฝากนะครับ หรือเปิดจองสิทธิ์เฉพาะในงานมหกรรมทางการเงินกรุงเทพครั้งที่ 24 หรือ Money Expo กรุงเทพวันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 Challenger 2 ถึง 3 Impact เมืองทองธานีเท่านั้นนะครับ ที่บูธธนาคารออมสิน เพราะนั้นใครสนใจนะครับ ต้องติดตามคลิปนี้เลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการเปิดบูธนะ เพราะนั้นใครไปจองสิทธิ์ทันนะครับ ไปจองเลย เดี๋ยวเรามีขั้นตอนการจองสิทธิ์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 วันกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตัวแคมเปญนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับ 111 วันนะให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up นะครับสูงสุดที่ 21% นะครับโดยรายละเอียดการจองนะครับคือต้องจองสิทธิ์ก่อนนะถึงก่อนต่อคิวก่อนมีสิทธิ์ก่อนคิวอาจจะเต็มก่อนเวลาลงทะเบียนเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ โดย นะครับให้ทำการรอคิวนะครับที่ห้องจูปิเตอร์นะครับ 1-3 ในวันที่ 16 พฤษภาคม แล้วก็ 17 18 19 นะครับให้เข้าที่ประตูทางเข้าฮ2นั่นเองนะครับ คราวนี้พอไปต่อคิวแล้วเขาจะแจกสายรัดข้อมือนะครับ เมื่อมีผู้ต่อคิวครบ 200 สิทธิ์นะครับ เพื่อยืนยันนะ คราวนี้เมื่อทำได้รับสายรัดข้อมือแล้วให้เรานะครับ ลงทะเบียนรับใบจองสิทธิ์นะครับ โดยวันที่ 16 นะครับวันที่ 16 พฤษภาคม เวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาได้รับ มีสิทธิ์เพียงแค่ 200 สิทธิ์เท่านั้นเวลาเท่านี้นะ เที่ยงถึงบ่าย 2นะครับเวลาวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา200 สิทธิ์นะครับ 18 พฤษภาคม 2567 นะครับ 10 โมงนะถึง 12 นาฬิกา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา200 สิทธิ์ 19 พฤษภาคมนะครับ 10 โมงถึง 12 นาฬิกานะ200 สิทธิ์นะครับจำกัดสิทธิ์ภายในงาน 1 คน 1 สิทธิ์ตลอดทั้งงานเท่านั้นนะครับใช้บัตรประจำตัวประชาชนของคุณไปจองสิทธิ์นะเพื่อที่จะไป เรียกว่าไปฝากนะครับไปเปิดแคมเปญเงินฝากได้ที่สาขาของธนาคารออมสิน คราวนี้นะครับเงื่อนไขการเปิดบัญชีภายในงานนะเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากสูงสุด 500,000 บาทต่อรายนะครับแต่เงื่อนไขต้องมีใบจองสิทธิ์จากงาน Money Expo กรุงเทพครั้งที่ 24 เท่านั้นนะ ระยะเวลาการเปิดบัญชีเมื่อเราได้รับสิทธิ์แล้วสามารถไปเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วัน นั้นเลยคือวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 26 พฤษภาคม 2567 จำกัดสิทธิ์ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ภายในงานนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up นะครับ Step Up คือขั้นบันไดไป โดยวันที่1ถึง58นะครับได้อัตราดอกเบี้ย 1.5% วันที่ 59ถึง100 อัตราดอกเบี้ย 3% วันที่ 101ถึง111 อัตราดอกเบี้ย 21% อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 4% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 4.7% ต่อปีนั่นเองนะครับ นะ ใครงงนะสามารถโทรสอบถาม GSB Contact Center 1115 ได้นะครับและนอกจากภายในงานจะมีการเปิดบัญชีนะครับฉลองครบรอบ 111 ปีนะครับเปิดบัญชีแคม ตัวบัญชีเงินฝากนะครับ111 วันแล้วนะครับยังมีเงินฝากอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นเงินฝากเผื่อเรียก 4 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 1.53% ต่อปีเงินฝากเผื่อเรียก 11 เดือนอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่า 1.82% ต่อปีหรือเป็นสินเชื่อนะครับสินเชื่อธุรกิจ GSB Green Biz นะครับ111 ปีนะเดือนที่1ถึง3ให้อัตราดอกเบี้ย 1.11% ต่อปีนะครับ หรือสินเชื่อเคหะบ้านออมสินเพื่อคนไทยอัตราดอกเบี้ยปีแรก 1.95% ต่อปีสินเชื่อออมสินนะครับรีโฮมนะอัตราดอกเบี้ยปีแรก 1.95% ต่อปีนะครับ ใครไปร่วมกิจกรรมภายในงานหรือนะครับไปทำการรีไฟแนนซ์หรือโครงการสินเชื่อออมสิน ได้รับของสมนาคุณเพียบเลยนะครับกระปุกออมสินเอ่ยกระเป๋าเดินทางเอ่ยนะครับ กระเป๋าสะพายของออมสินเอ่ยนะครับลองไปดูรายละเอียดกันนะแล้วก็แคมเปญเด็ดนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.8% ต่อปีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.14% ต่อปีเปิดบัญชีเงินฝากนะครับเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนและ11เดือนภายในงานรับไปเลยนะโดยถ้าเปิดนะครับบัญชี 50,000 บาทขึ้นไปรับกระเป๋า GSB Love Earth นะครับรักโลกนะครับเปิด 500,000 ขึ้นไปรับร่ม GSB Love Earth นะครับร่มรักโลก เปิด 5 ล้านบาทขึ้นไปรับกระเป๋าเดินทางเลยนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับขนาด 12 นิ้วเนาะ ดอกเบี้ยนะครับสำหรับแคมเปญเงินฝากนะ4เดือนแล้วก็11เดือนนี้นะครับรับดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษีนะครับฝากเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับลองไปดูในแคมเปญ ในบูธกันนะครับที่ธนาคารออมสินนะแล้วก็เตรียมเกษียณสุข เตรียมเกษียณให้สุขเกษมนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ10 ปีนะเพราะนั้นใครอยากฝากเงินแบบปลอดภัยนะครับให้อัตราดอกเบี้ยงามๆนะครับก็รับไปเลยนะอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.34% ต่อปีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยโดย 2.84% ต่อปีดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีและถ้าเปิดภายในงานนะครับเปิดบัญชีภายในงาน 100,000 บาทขึ้นไปรับร่ม GSB Love Earth ไปเลยนะครับคราวนี้ภายในงานเนี่ยสามารถเปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์และฝากเงินได้ตั้งแต่ 22 เมษายน 67 เลยนะครับถึง 30 มิถุนายน 67 ผ่าน 3 ช่องทาง นั่นเองนะครับเว็บไซต์ผ่าน LINE นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็ลองดูนะใครสนใจนะครับแคมเปญนี้ ฝากสลากออมสินแบบใบสลากหรือแบบสลากดิจิทัลผ่านแอป MyMo นะครับถ้าคุณฝากสลากภายในบูธของธนาคาร ภายในบูธของธนาคารออมสินนะครับในงาน Money Expo กรุงเทพครั้งที่ 24 นะครับก็รับของสมนาคุณไปเลยฝาก 50,000 ฝาก 1,000 บาทนะครับรับกระปุกออมสิน GSB Love Earth นะกระปุกน่ารักน่ารักเนี่ยเอาไปเลย ฝาก 50,000 บาทรับกระเป๋า GSB Love Earth นะครับ กระเป๋าตัวนี้เนาะกระเป๋าตัวนี้ ฝาก 100,000 บาทรับร่ม GSB Love Earth นี่ร่มตัวนี้นะครับฝาก 500,000 บาทขึ้นไปรับกระบอกน้ำ GSB Love Earth นะครับกระบอกน้ำตัวนี้น่ารักเที่ยว ฝาก 1 ล้านบาทขึ้นไปรับกระเป๋าเดินทางนะครับกระเป๋าเดินทางตัวนี้เนาะตัวนี้ ฝาก 5 ล้านบาทขึ้นไปรับกระเป๋าเดินทาง 20 นิ้วนี่นะครับ12 นิ้วกับ 20 นิ้ว จัดไปเลยนะครับของสมนาคุณ1ชิ้นนะครับต่อ1ผลิตภัณฑ์ต่อ1วันเท่านั้นสามารถรับสูงสุดได้4ชิ้นต่อวันเพราะนั้นใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับภายในงานนี้เท่านั้นนะแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสินเชื่อบ้านรายละเอียดต่างๆสินเชื่อรีไฟแนนซ์นะครับ สินเชื่อเพื่อ ส่วนบุคคลนะครับเพื่อพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็แล้วแต่สินเชื่อธุรกิจผลิตภัณฑ์บัตรก็มีนะครับสมัครปั๊บลุ้นรับรางวัลสุดปังแจกรถนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกนะอธิบายรายละเอียดต่างๆภายในงานนะครับกันอีกทีนะเพราะนั้นรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะพูดไม่หมดนะครับ นะครับกิจกรรมครบรอบ ใครนะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมภายในบูธนะครับก็รับพิงค์นะครับจากกิจกรรมไปได้เลยขั้นตอนง่ายๆเขียนความในใจถึงธนาคารออมสินแชร์คลิปนะครับโฆษณาที่เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมนะครับถ่ายภาพ นะครับก็รับไปเลยกระปุกออมสินงาน ศิลปะตีลาย นะครับตีลายแผ่นแร่นะครับตีลายแผ่นแร่น่าสนใจเลยทีเดียวนะสีขาว สวยๆนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะจากธนาคารออมสิน GSB www.gsb.or.th นะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับ